ขออนุญาตกราบเรียนเชิญทุกท่านร่วมร้องเพลงพ่อแห่งแผ่นดินด้วยนะคะ
อัครศิลปินร้องศาสตร์ร้องศิลป์การดนตรี ร้อยกรองบทกวีซึ้งกมล รากฝากฟ้า ครึ้มฝนต้นไม้ทุกต้นพลอยยินดี รู้รักสามัคคีเพื่อพ่อแห่งไทย
เหล่าประชาคารวะสดุดีแผ่นดินนี้มีสุข ด้วยองค์พระทรงชัย บรรดาชาติชนชื่นชมสมใจ ถวายบังคมเทิดไทยภูมิพลมหาราชา
ภักดีถวายดวงใจของไทยทั้งชาติ มหาราชปราดเปรื่องเรื่องของกีฬา
ล้ำเลิศสื่อสารพลังงานแทนแก้ปัญหา ฝนหลวงฟ้าห่วงชาวนา ชาติไทยนับว่าโชคดี ทรงนำเศรษฐกิจพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวา เป็นปรัชญาเกริกฟ้าของปัตภี ไทยทั้งพ้องภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้เพราะองค์ภูมิพลที่คุ้มครองไทย
ภักดีถวายดวงใจของไทยทั้งชาติ มหาราชปราดเปรื่องเรื่องของกีฬา
ล้ำเลิศสื่อสารพลังงานแทนแก้ปัญหา ฝนหลวงฟ้าห่วงชาวนา ชาติไทยนับว่าโชคดี ทรงนำเศรษฐกิจ
พอเพียงหล่อเลี้ยงชีวา เป็นปรัชญาเกริกฟ้ากองปัทภี ไทยทั้งพ้องภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้ พระองค์ผู้มีพลที่คุ้มครองไทย ไทยทั้งพ้องภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้ พระองค์ผู้มีพลที่ คุ้มครองไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันอารีนักดนตรี
ดิฉันวันวิไลเฟื่องรัตดาค่ะ
ฮะหมอพูนพิษอมาตยกุลครับ
ค่ะ
ครับ
พี่อารีขาวันที่5เนี่ย <coughs> เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
เราก็เลยเปิดเพลงนี้ซึ่งเป็นท่านก็เป็นพ่อของชาติจริงๆนะคะพี่อารี
พ่อแห่งแผ่นดินจริงๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
เพลงนี้เพราะมากด้วยนะทำนองก็ดีแล้วก็บทร้องก็แต่งกันตั้ง
ค่ะ
7-8 คน
4 คนค่ะศิลปินแห่งชาติ 4 ท่านด้วยกัน ก็มีสุนทรียาณเวียงการ คุณหญิงกุลทรัพย์เกตแม่นกิจ คุณอาจินปัญจพันธ์ และคุณสุรพลโทนวนิก
ครับ เอ๊ะผมว่าน่าจะมากกว่า1-5 คนนะ
ถ้าจำ
นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ด้วยหรือเปล่าไม่ทราบนะในกลุ่มนี้นะ
เออ
แต่ว่าเอายกประโยชน์ให้ว่าเป็นเพลงถวายพระเกียรติยศที่ไพเราะงดงามมาก แต่ว่า ผมมีความรู้สึกว่าได้มาบรรเลงน้อยไปหน่อยนะฮะ น้อยกว่าสดุดีมหาราชาเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ไงๆก็ตามเนี่ยเป็นเพลงที่ทำนองเพราะแล้วก็เนื้อร้องวิเศษจริงๆฮะฮะฮะ
ค่ะ
พูดถึงศิลปินด้วยนะคะ
นี่10 กว่าปีแล้วนะฮะเพลงบทนี้ฮะฮะ
ค่ะ คืออย่างนี้นะคุณหมอที่พี่นำมาเปิดวันนี้ก็เนื่องในโอกาสที่วันที่ 5 ธันวาคมนี้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาและพวกเราชาวไทยเนี่ย
ใช่แล้ว ผมก็
ค่ะ
จะสวมเสื้อสีเหลืองอย่างพี่อาลีนี่แหละนะคะ
ค่ะ
ไปที่ลานพระบรมรูปทรงม้านะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ให้เห็นในภาพในตอนหลังเนี่ย
ค่ะ
จะเห็นว่าคอนเสิร์ตของพี่อาลีนักดนตรีเนี่ย พอจบคอนเสิร์ตทุกครั้งเพลงพ่อแห่งแผ่นดินจะขึ้น แล้วทุกคนในโรงละครแห่งชาติจะพร้อมใจยืนขึ้นพรึบเลยนะ
โดยไม่ได้นัดหมาย
อืมค่ะ
แล้วก็ร้องเพลงโดยพร้อมเพรียงกันเป็นภาพที่ประทับใจอ่ะดู
ค่ะ คือรู้สึกว่าเราตื้นตันนะคะ ก็เลยอยากจะยืนถวายพระพรแด่ท่านด้วยนะคะ
ดูแล้ว ค่ะก็เลยเอามาเปิดให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ชื่นชมไปเพลงนี้ไปกับพวกเราชาวทีวีช่อง
ครับ
4
เนิ่นนานมาก60กว่าปีที่ทรงเป็น พระบิดาแห่งเราเนี่ยนะ
ค่ะ
ค่ะ
สารพัดเรื่องไม่รู้จะพูดไปก็ไม่รู้จักจบจากสิ้นนะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นที่ยึดมั่นเป็นที่ยึดเหนี่ยวที่มั่นคงยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด
ค่ะ
เป็นสถาบันที่มั่นคงคู่กับพระพุทธศาสนาเลยทีเดียวนะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
แล้วก็ปีนี้ก็เป็นปีที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมายุ 80 พรรษา
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงต่อไปเนี่ยอยากจะให้ฟังเพลงกล่อม ซึ่งเป็นเพลงที่แสดงถึงความรักความห่วงใยของแม่ที่ห่วงใยลูกและก็รักลูกนะคะ
ค่ะ
ประดุจสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของเราซึ่งทรงอุ้มชูทำนุบำรุง ทุกพระองค์ของท่านนะคะเพลงนั้น
ลูกๆ ทุกพระองค์นะคะแต่ว่าสมเด็จพระบรมเองท่านก็มีพระชนมายุครบ60พรรษาด้วยนะคะในปีนี้
ค่ะค่ะ ในช่วงนี้ก็จะเริ่มด้วยเพลงกล่อมนะคะ เพลงกล่อมนี่ก็เป็นเพลงที่ อยู่ในละครเรื่องคุณทัพพยายมนะคะแล้วก็ผู้ที่ร้องเพลงนี้ก็คือพี่กันศรีนาคประภาร้องในละครเวที และผู้แต่งคำร้องนี่
หม่อมเจ้าจักรพันธ์เพ็ญศิริ
ใช่แล้วค่ะแหมช่างจำจังเลยเรากำลังจะสะดุดอยู่ตรงนี้ค่ะ
คุณหมอจำแม่นแน่นอน <laughs> ค่ะ
ก็เป็นเพลงซึ่ง เพราะฟังแล้วนะคุณน้อยพี่มี
ค่ะ
ผมชอบตรงวัดเอ๋ยวัดนอกมีแต่ดอกแคแดงอ่ะใช่ไหม
ความรู้สึก อ๋อนั่นไม่ใช่ค่ะนั่นคนละเพลงนั่นของสุนทราภรณ์ค่ะ
หรือคนละเพลง เอาแล้วอันนี้กล่อมนี่ว่าไง
ค่ะอันนี้กล่อมค่ะมีกล่อมอยู่ในละครเวทีเรื่องขุนทัพพญายม
ผมว่าผมรู้จักอ่ะเปิด
ค่ะเปิดได้แล้ว
ลองฟังกันดู
ใคร
ค่ะ
นะคะ
ร้องนะฮะใครร้อง
เปิดได้แล้วค่ะกล่อมนี่ก็ ดวงพรพงผาสุขนะคะในตอนนี้ก็มีให้ท่องอีก5เพลงนะคะก็จะมีเพลงน้ำเหนือบ่ามีเพลงกล่อม มีเพลงรักเร่รอฝนซึ่งเป็นเพลงของคุณครูร้วนขวัญธรรม นะคะแล้วก็อีกเพลงหนึ่งมนตรีเจนอักษรเขาก็จะร้องให้ฟังด้วย ค่ะ
เชิญนะครับต่อเลยครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะต่อเลยนะคะกำลังรอ DVD อยู่ ค่ะ พูดถึงเพลงเนี่ยนะหมอฟังได้ไม่รู้เบื่อนะ
ผมอยากจะบอกพี่ว่าอีกไม่กี่วันนี้พี่จะได้ดูรายการโทรทัศน์ทางช่อง PBS
ค่ะ
เมื่อวานนี้ผมกับอาจารย์สุกรีกับเพื่อนๆอีก 2-3 คนไปทำรายการ2 ชั่วโมงติดต่อกันที่ไทย PBS
โอ้
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เริ่มต้นมาตั้งแต่ทูลกระหม่อมบริพัตรแต่งเพลง วอนปลื้มจิตเลยทีเดียวนะ
อ่าค่ะ
มาจนกระทั่ง ถึงเพลง สมัยรุ่นยุคปัจจุบัน
ค่ะ
2 ชั่วโมงเต็ม วงดนตรี4 วงนักศึกษามหิดลร้องหมดทั้งตลอด2 ชั่วโมง
โอ้โหดีจังเลย
นะฮะผมไม่ทราบว่าจะออกอากาศเมื่อไหร่แต่เมื่อวานนี้เรา
บันทึก
บันทึก
ไปบันทึก
เทป
เทปฮะแล้วมีคนเต็มห้องเลยห้องส่งเลยเมื่อ
เทปแล้วนะคะ
ค่ะงั้นถ้าหากทราบ
วานนี้
งั้นเราฟังของเรา
โอกาสเมื่อไหร่ ก็บอกด้วยนะคะ
พี่จะต้องชอบฮะเพราะว่าเรารู้สึกจะเมนชั่นถึงท่องสี่บางขุนพรหมด้วยอะไร
ค่ะ
ค่ะอ๋อค่ะ
ด้วยหลายๆอย่างนะฮะ
ในตอนนี้ก็ฟังเพลง ของพี่อารีก่อนนะคะในคอนเสิร์ต 80 ปีอารีนักดนตรีค่ะ
ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ขวัญเจ้าดวงจิตแม่ เอ๋ย ห่วงจริง แม่ไม่ทิ้งไปเลยนอนเสียเอ่ยตื่นได้เชยชมกัน ฟังกล่อม ฟังเธอจอมขวัญ ฟังแม่รำพันให้สวรรค์คุ้มครองเจ้า ทวยเทพครองป่าครองเขา ลูกยังอ่อนเยาว์โปรดเฝ้าดูแล หลับเสียดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล ขวัญแม่นอนเถิดแม่นอน ลูกเอ๋ยแม่เฉลยคำพร บุญครั้งก่อนแม่เคยทำมา ขอให้ บุญช่วยรักษา วอนไหว้บูชาให้ฟ้าฟ้า มาปกป้อง คุ้มเหตุ ภัยเพศทั้งพ้องเทพเจ้าครองปกป้องดวงใจ ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ขวัญเจ้าดวงจิตแม่ เอ๋ย ห่วงจริง แม่ไม่ทิ้งไปเล ยนอนเสียเอ่ยตื่นได้เชยชมกัน ฟังกล่อม ฟังเถิดจอมขวัญ ฟังแม่รำพันให้สวรรค์คุ้มครองเจ้า ทวยเทพครองป่าครองเขา ลูกยังอ่อนเยาว์โปรดเฝ้าดูแล หลับเสีย ดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล ขวัญแม่นอนเถิดแม่นอน ลูกเอ๋ยแม่เฉลยคำพร บุญครั้งก่อนแม่เคยทำมา ขอให้ บุญช่วยรักษา วอนไหว้บูชาให้ฟ้าฟ้า มาปกป้อง คุ้มเหตุภัยเพศทั้งพ้องเทพเจ้าครอง ปกป้องดวงใจ ขอบคุณค่ะ น้ำ เนื้อบาง เมื่อหน้าน้ำ ที่ลุ่มที่ต่ำ ก็น้องด้วยน้ำทั่วไปจะมองไปทางทิศใด ก็เห็นแต่น้ำไหลนอง เมื่อ น้ แล้ง น้ำแห้งหาย ลำห้วยทั้งหลาย คงเหลือแต่ทรายมากองไม่งามมันยามน้ำนองยิ่งมองยิ่งเศร้า หัวใจ ห้วยเชิงน้ำและงามกระไรมีสาวๆมาแวกมาไหว เล่นน้ำใสกันคึกขนองเสียงยอกเสียงเย้าข้าเจ้าลำพองยามน้องพายเสียวซ่านใจ เห็นแต่ร่างวายุไหวไหว บัวบางใบ สั่นสะเทือน โอ้ สาว ชาวเวียงเหนือ แม่ ช่างงามเหลือผิวเนื้อมาผิดติดเตือนใจสะทก อกสะเทือนงามติดเตือนตรึงใจ ห้วยเชิงงามและงามกระไรมีสาวๆมาแวกมาไหว เล่นน้ำใสกันคึกขนองเสียงยอกเสียงเย้าข้าเจ้าลำพองยามน้องพายเสียวซ่านใจ เห็นแต่ร่างวายุไหวไหว บัวบางใบ สั่นสะเทือน โอ้ สาว ชาวเวียงเหนือ แม่ ช่างงามเหลือผิวเนื้อมาผิดติดเตือนใจสะทก อกสะเทือนงามติดเตือนตรึงใจ ขอบคุณค่ะ
พี่นี้มีน้องหนึ่งในดวงใจ เท่านั้น หญิงอื่นหมื่นพันจะมาเทียมทัน ที่ไหน แต่รักของพี่ซ่อนอยู่กลางใจ ข้างใน หนึ่งในดวงใจคือเธอคนเดียวแท้เทียว หากน้องได้รู้ว่าพี่รักน้อง หนักหนา ขอได้เมตตาแก่ดวงวิญญา โดดเดี่ยว ผิดบ้างพลั้งบ้างก็ไม่จืดจางขาดเกลียว น้องเป็นคนเดียวหนึ่งในดวงใจ หากอาทิตย์ลาบโลกโศกสลด จะมืดหมดทุกชีวิต ยังทนได้ แต่ขาดน้องที่พี่ปอง หนึ่งในดวงใจ ทนไม่ได้ จักต้องตายลงไป พลัน พี่นี้มีน้องอยู่ในดวงใจ เสมอ รักแต่เพียงเธอยิ่งกว่าชีวัน เชื่อฉัน พี่ปองรักเจ้าเฝ้าแต่ผูกพัน แจ่มจันทร์ มีเธอเท่านั้นที่เป็นที่หนึ่งครองใจ หากอาทิตย์ลาบโลกโศกสลด จะมืดหมดทุกชีวิต ยังทนได้ แต่ขาดน้องที่พี่ปอง หนึ่งในดวงใจ ทนไม่ได้จักต้องตายลงไป พลัน พี่นี้มีน้องอยู่ในดวงใจ เสมอ รักแต่เพียงเธอยิ่งกว่าที่วัน เชื่อฉัน จะปองรักเจ้าเฝ้าแต่ผูกพัน แจ่มจันทร์ มีเธอเท่านั้นที่เป็นที่หนึ่ง ครองใจ ขอบคุณครับ ไม่ได้ใบไม้
หน้าแล้งแห้งร้อน ดินก่อนก็แตกระแหงแสงแดด มันแผดมันเผา มันร้อนผาเผา ไปทั่วทุกแห่ง อันแสงแดดมันร้อนเหลือใจ ดินแข็งแกร่งไปทั่วทุกทาง ลมเย็นมีพัดช่วยมาบ้าง แต่ก็เพียงเบาๆต้นรักแร้ นี่เจียวแห้งเหี่ยวเมื่อถูกแดดเผา ไม้ของมันก็พากันเฉา มันร้อนผาเผา ไปทั่วทั้งต้น อันรักแก้วมันเคยพึ่งดิน ดูดกินน้ำเลี้ยงต้นมานาน ดินแข็งแกร่งดินแห้งแข็งกร้าน น่ากลัวมันจะต้องถึงตาย เมฆฝน บนฟ้า ตั้งเข้ามา มองเห็นแต่ไกล สายลมบนพาฝนมาแล้วเห็นที่แน่แน่ว รักคงรอดตายถ้าฝนตกคงชุ่มคงชื่น จากพื้นดินคงชุ่มคงช่ำ เมื่อพื้นดินเต็มไปด้วยน้ำต้นรักเร่คงรอดพ้นตาย
เอาละครับพี่อารีก็เอาตัวอย่างมาให้ดูงดงามวันหลังเอามาอีกเอามาเพิ่มมาเติมนะฮะ
<laughs> เป็นเพลงที่เราถึงจะไม่คุ้นนะคะแต่ก็เพราะค่ะ
ค่ะ เพราะค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่คุ้น
ไม่ค่อยได้ยินนะคะคุณหมอปกติเนี่ยจะเป็นเพลงที่แบบแต่เนื้อร้องเพราะมาก
ต้องใช้คำว่าบางเพลงไม่รู้จักเลย
ใช่ค่ะใช่
เพราะว่าครูล้วนควันธรรมแต่งเพลงรักเร่รอฝนเนี่ยตั้งแต่หมดช่องสี่บางพรมไปแล้วเนี่ย มีคนอยู่คนเดียวที่นำเอามาเสนอบ่อยๆคือคนชื่ออารีนักดนตรี ต้องให้รางวัลนักอนุรักษ์แห่งชาติ นะ
แม้เสียดายเพลงพวกนี้ถ้าหายไปแล้วเราจะทำอย่างไร
ค่ะ
พี่มันไม่หายหรอกมันอยู่บนกระดาษแล้วก็มันอยู่ในใจคนบ้างเหมือนกันเพียงแต่ว่าใครเนี่ยเขาจะนึกคิดที่จะนำเอากลับมาใหม่
อ่า
นะฮะอย่างผมเนี่ยผมก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันที่อยู่ดีๆอาจารย์สุกรี
ค่ะ
ก็มาตามตัวผมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่บอกว่าไปช่วยกันทำรายการให้ไทย PBS หน่อย
อืม
เขาต้องการที่จะให้ไล่เพลงมาเนี่ย2
ค่ะ
ชั่วโมงเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเพลงไทยสากลเพลงแรกของชาติไทยเนี่ย คือเพลงปลื้มจิตเนี่ยนะ
ค่ะ
มาจนกระทั่งถึงยุคซึ่งเด็กรุ่นใหม่เนี่ยรู้จัก เขาก็ไล่มาจนกระทั่งถึงเนี่ย ดอกไม้ให้คุณอะไรทำนองนี้นะซึ่งก็นับว่าถึง
ก็ยังพอฟังกันได้นะยุคใหม่ออกมาให้คุณนะ
ยุครุ่นใหม่แล้วยังฟังได้ครับ ยังไงก็ตามเนี่ยนะฮะ ของพันอย่างนี้เนี่ย มันต้องใฝ่หาแล้วเดี๋ยวนี้ถ้าเผื่อคุณไม่ใฝ่หาเนี่ย แล้วก็สถานีโทรทัศน์ก็ไม่ใฝ่จัดเนี่ย <laughs> มันก็คงจะสูญไปวันใดวันหนึ่งครับ
หายไป ใช่
เดี๋ยวเราจะได้รอชมกัน
แต่ว่า ที่ห้องผมบ้านผมยังสอนเรื่องอย่างนี้กับนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกอยู่ครับ
อืม
เอาละครับคงจะหมดเวลาช่วงนี้ละเดี๋ยวอีกครึ่งหลังนี่ จะพาไปเที่ยววัดเวรุวันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรแปลกๆ 2-3 อย่างครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ